สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะพาทุกคนไปทำอะไรกันบ้างค่ะ
มาหาแม่แกะอีกแล้วค่ะวันนี้พาจิมมี่มาให้อาหารแกะค่ะ ดูแม่แกะ ขับรถไปถ่ายไปอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่มีตากล้องนะคะ ทำเองทุกขั้นตอนค่ะ แม่แกะแม่แกะ อากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ แล้ววันนี้ก็มีลม ถ้าวันไหนลมเยอะๆก็จะหนาว
ค่ะทุกคนมาแก้ไขรายละเอียดนะคะ ที่บอกว่าแม่แกะรออีก 7 เดือนจะคลอดนะคะ ที่จริงแค่ 3 เดือนนะคะ ต้องขออภัยกับข้อมูลที่ผิดพลาดค่ะ ค่ะเราจะทำการสแกนแม่แกะในวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูกันค่ะ แต่แม่แกะทุกตัวก็ดูท้องนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ที่ออสเตรเลียคือฤดู autumn นะคะ คือฤดูใบไม้ร่วงก่อนจะเข้าฤดูหนาวค่ะ แล้งค่ะ แล้วก็อากาศเริ่มหนาวแล้วเป็นช่วงฤดูที่เราเริ่มทำการปลูกหญ้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิธีการปลูกหญ้ากันค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน ดูลูกเป็ดค่ะทุกคนน่ารักมากเลยบินหนีไปแล้ว
ค่ะทุกคนจะพามาดูการผสม seed กันนะคะ seed ก็คือเมล็ดพันธุ์อันนี้คือบาเล่นะคะ บาเล่เราใส่เข้าไปก่อน อันนี้คือเมล็ดของ rice grass ค่ะ แล้วอันนี้อีกอย่างที่เราผสมไปมี 3 อย่างนะคะ อันนี้คือ clover ค่ะ clover อันนี้ใบเขาจะเป็นลูกศรนะคะ อันนี้ใส่เข้าไปแค่ถังเดียวเพราะว่ามันเยอะนะคะนี่ มันเม็ดเล็กๆ แต่มันเยอะนี่ค่ะ โอเคค่ะแฟนก็จะ mix mix นะคะค่ะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะเอาใส่เครื่องปลูกใส่ยังไง ค่ะทุกคนเมล็ดที่เราผสมกันเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอามาใส่ในถังนะคะ ใส่ในถังนี้ ถังหลังรถนะคะ หลังรถไอ้แทรกเตอร์ หรือว่ารถไถของเรานั่นเอง แล้วก็ปิดนะคะ เดี๋ยวก่อน เราจะปิด ปิดก่อน ปิดแล้วเดี๋ยวนะคะ แล้วก็นี่คือรถไถ จะให้ดูนี่ นี่รถไถนี่ต่อพ่วงนะคะ ต่อพ่วงเครื่องปลูก อันนี้จะเรียกว่า power harrow หรือเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ คาดไถในตัวนะคะ แล้วก็จะมีถังใส่เมล็ดพร้อมเลยค่ะ คือเราคาดไถทีเดียว แล้วก็หว่านเมล็ดไปพร้อมๆกันครั้งเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องกลับมาทำหลายรอบนะคะ ไม่ต้องไถแล้วมาคาดแล้วก็มาหว่านเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือไปทีเดียวเสร็จเลยค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราจะทำกัน อันนี้คือทำเสร็จแล้ว อันนี้คือทำแล้ว5วันนะคะ ทุกคน ได้แค่นี้แหละ ที่แปลงนี้เป็นที่ประมาณ 40% ของที่แปลงนี้นะคะ เราเป็นที่ที่เราทำใหม่หมดเลย คือถางป่าแล้วเริ่มไถแล้วเป็นการปลูกปีแรก แต่ตรงนี้เราปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ ตรงนี้คือที่เดิมแล้วมันเริ่มที่มันเริ่มทำง่ายแล้วมันไม่มีเศษไม้เศษอะไร ก็คือที่แปลงนี้ให้ไถรอบๆนะคะ รอบๆ จากมุมหนึ่งสู่มุมก็คือทำเป็นวงกลมอะหนึ่งรอบใช้เวลา1ชั่วโมงค่ะทุกคน รถไถไถได้5กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเท่ากับรอบที่แปลงนี้คือ5กิโลเมตรค่ะ ความใหญ่ความยาวของที่แปลงนี้นะคะ ค่ะทุกคนคะจะขึ้นมาบนแทรกเตอร์แล้วนะคะ จะมาแนะนำว่าต้องทำยังไง อันนี้เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะรกๆหน่อยเดี๋ยวนะคะ ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทนะคะไปขึ้น มันก็จะเสียงดังๆหน่อยนะคะ ทุกคนขอโทษด้วย ก็คือ ตรงนี้เราจะให้มันไปอยู่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า500นะคะ ต้องขึ้น แล้วตรงนี้ก็ต้องขึ้นมาอยู่17 18แล้วเปิดก็คือตรงนี้นะคะ เปิดเครื่อง เราไม่ใช่แค่ถ่ายอย่างเดียวนะคะ เราต้องมีควบคุมเครื่องด้วย อันนี้เปิดตรงนี้เป็นพัดลมนะคะ อันนี้คือเครื่องพ่นเมล็ด อันนี้เป็นเมล็ด แล้วก็อันนี้คือเปิดคาดนะคะ คาดทำงานแล้วค่ะทุกคน ปิดมาเลยก่อน อันนี้คาดทำงานแล้ว อันนี้คือเป็นจุดกำหนดว่าเราจะให้เขาลงลึกแค่ไหนนะคะไถลงไปในดินลึกแค่ไหน อันนี้เราไปแค่ประมาณสองพอ สองพอค่ะ ถ้าไปเยอะกว่านี้ รถไถไม่ไหวนะคะ ดินมันแข็งค่ะทุกคน ทุกคนดู อันนี้คือภาพจากมุมสูงนะคะ ยังมีอีกไกลเลยค่ะ นู่นสุดลูกหูลูกตาค่ะ ผ่านต้นไม้นี้ไปอีกที่เห็นไปนะคะ เอาค่ะ แล้วมันก็จะเสียงดังหน่อยนะคะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้จะเริ่มคันเร่งนะคะ คันเร่งเราก็เร่งขึ้นไปสุดเลย เร่งไปสุดแล้ว แล้วก็อันนี้คือไปข้างหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ อันนี้ไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะไปอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ช้าๆ ไม่เร็วนะคะ ไป
ค่ะทุกคนคะ ปีนี้เราปลูกหญ้าเยอะมากค่ะ เราปลูกหญ้าประมาณเป็นพันไร่นะคะ หรือว่า1,000กว่าไร่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมีลูกแกะที่เกิดมาปีนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็มีเผื่อไว้เผื่อเราจะได้ไม่ต้องซื้ออาหารให้เขาเยอะนะคะ เพราะว่าอาหารไม่ว่าจะเป็นฟางหรืออาหารเม็ด หรือเมล็ดข้าวบาเล่ทุกสิ่งอย่างแพงมากๆค่ะ เราซื้อเป็นตันนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีหญ้าที่เราปลูกเองก็จะประหยัดรายได้รายจ่ายเยอะค่ะหญ้าที่เราปลูกตรงนี้เป็นหญ้าชั่วคราวนะคะ หรือที่เราเรียกว่า temporary grass นะคะ เขาก็จะตายไปตามฤดูกาลของเขานะคะทุกคนคะ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมคะ นี่คือนกฝูงนก cockatoo นะคะ เขามากินเมล็ดข้าวบาเล่ที่เราเพิ่งปลูกไปค่ะ ดูค่ะ เป็นร้อยเลยค่ะ นี่เราจะเหลือข้าวบาเล่งอกไว้ให้แกะกินไหมคะทุกคน
ทุกคนคะ ทุกคนเห็นที่แปลงข้างหน้าเราที่ออกจะเขียวๆหน่อยไหมคะ ที่แปลงนั้นคือที่คลิปก่อนๆที่เราให้อาหารแกะ ที่เอารถแทรกเตอร์ใส่ถุงใหญ่ๆมาให้อาหารแกะที่เป็นพื้นมีแต่เป็นแบบพื้นเปล่าๆไม่มีหญ้านะคะ ตอนนี้เราทำการไถแล้วค่ะ ไถแล้วก็ปลูกข้าวบาเล่ปลูก เราจะเรียกเขาว่าหญ้าชั่วคราวนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นหญ้าตามฤดู พอหมดฤดูแล้วเขาก็จะตาย อันนี้เป็นหญ้าของฤดูหนาวนะคะ เป็นหญ้าของ winter พอถึงหน้าร้อนเขาก็จะตายก็จะไม่มีหญ้านี้แล้วค่ะ อันนี้เราปลูกได้ประมาณเกือบเกือบ10วันแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเริ่มเขียวแล้วค่ะ เห็นไหม ปลูกตอนพร้อมกับตอนที่ฝนตกค่ะ เขียวแล้ว แม่แกะจะมีหญ้ากินแล้ว แล้วน้องลูกแกะที่ออกมาก็จะคลอดออกมาใหม่ก็จะมีหญ้ากินนะคะทุกคน ที่แปลงนี้เรากำลังจะแบ่งเป็นสองแปลงคือทำรั้วกั้นตรงกลางเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเราจะยังปลูกแค่หญ้าชั่วคราวหญ้าตามฤดูกาลเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งมันเริ่มเป็นที่ที่ดินดีแล้ว เราจะปลูกหญ้าถาวรค่ะ
ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ในคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ แล้วฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะทำคลิปอะไรในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ